Hello everyone สวัสดีครับท่านผู้ชม สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับ เรามาดูเนื้อหาในหน่วยที่ ห้าสิบสาม นะครับ เราจะมาทำแบบฝึกหัดกันนะครับ อันแรกก็คือ ห้าสิบสามจุดหนึ่ง นะครับ ห้าสิบสามจุดหนึ่ง นี่ก็คือเขียนประโยคนะครับ ที่ขึ้นต้นด้วย I want you นะครับ I don't want you แล้วก็ do you want me นะครับ ก็คือ อ่าฉันอยากให้คุณทำนั่นทำนี่ ฉันไม่ต้องการให้คุณทำนั่นทำนี่ หรืออคุณต้องการให้ฉันนั้นทำนั่นทำนี่ไหมนะครับ อันนี้ก็ดูตามความหมายไปนะครับ เขากำหนดให้บางส่วนแล้วมันอาจจะไม่ค่อยยากนะครับ เช่นนะครับเราเราต้อง เรา you must come with me อันแรกนะก็คือคุณต้องมากับฉันนะครับ ก็คือสิ่งที่เราจะพูดกับเขาคือ I want you to come with me นะครับ เดี๋ยวนะผมพิมพ์ตัวนี้เลยก็ได้ you must come with me นะครับ อันนี้ คือสิ่งสิ่งที่เรา ต้องการในใจนะครับ แล้วก็อันที่สองคือสิ่งที่ เราต้องการพูดนะครับ ถัดมานะครับ listen carefully เราต้องการให้คนอื่นฟังนะครับ เราก็พูดกับเขาว่า I want you to listen carefully อันนี้มันก็จะคือถ้าใช้ในในชีวิตจริงเนี่ยมันจะทำให้ คำพูดมันดูเบาลงนะครับ ถัดมานะข้อสาม please don't be angry นะครับ อบอกกับเขาว่าอย่าโกรธนะครับ ก็คือ I don't ฉันไม่ต้องการให้คุณนะครับ want you to be angry ฉันไม่อยากให้คุณโกรธนะครับ ถัดมาข้อสี่นะครับ โจทย์ก็คือ shall I wait for you นะครับ จะให้ผมคอยคุณไหมนะครับ เราก็ถามว่าคุณต้องการนะครับ do you want me to wait for you นะครับ คุณต้องการให้ผมคอยคุณไหมนะครับ เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวผมใส่วงเล็บหน่อยก็ได้ครับจะได้รู้ว่าเป็น เป็นสิ่งที่จะไม่ไม่ใช้พูดนะครับเป็นสิ่งเป็นส่วนหนึ่งของโจทย์ ข้อห้านะครับ เรากำลังจะพูดแบบตรงๆว่า don't call me tonight นะครับ อ่า นี่ก็คือเป็นประโยคคำสั่งเลยนะ อย่าอย่าโทรมาหาผมนะครับ ก็คือ I uh, don't want ก็คือเราผมไม่อยากให้คุณโทรมาหาผมคืนนี้นะครับ I don't want you to call me tonight นะครับ เออเราอาจถ้าถ้าจะพูดว่ามันอาจจะมีอีกแบบหนึ่งนะ ก็คือ I want you not to call me tonight อ่าไอ้ไอ้นี่ก็ก็ใช้ได้ไม่ไม่ผิดไม่ผิดไวยากรณ์นะครับ คือทั้งคู่นั่นแหละ แต่ว่าเอ่อในในบางกรณีเนี่ย เอาเอา not มาไว้ข้างหน้านะครับเอ่อเป็นปฏิเสธข้างหน้ามันก็จะดู ผมว่ามันก็จะดูดีกว่านะครับ ความหมายมันตรงกว่า ไม่ต้องการให้โทรหรือต้องการให้ไม่โทรนะครับ ถัดมาข้อหกนะครับ you must meet Sarah นะครับ อยากให้คุณเจอกับซาร่านะครับ ก็คืออะไรครับ ฉันต้องการให้คุณเจอกับซาร่า I want you to meet Sarah ครับ อ่า อันนี้ก็เสร็จข้อนี้แล้วนะครับ ถัดมาเรามาทำห้าสิบ ห้าสิบสามจุดสอง อ่า ตรง ห้าสิบสามจุดสอง นะครับ อ่า เนื่องจากพื้นที่มันไม่พอนะ เดี๋ยวผมอาจจะต้องพิมพ์ข้างล่างไว้นิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน อ่า โจทย์เขาบอกว่า look at the pictures นะครับ ดูรูปเหล่านี้นะครับ แล้วก็ and complete the sentences นะครับ แล้วก็เติมคำลงในประโยค อ่า เหล่านี้ อ่า ประโยคนี้ก็อยู่ข้างล่างนะครับ อ่า มันเป็นการบรรยายภาพนี้ อ่า ใน ในภาพเนี่ยก็จะมีบทสนทนานะครับของตัวละคร และมีการบรรยายภาพว่าใครเชิญให้ใครหรือบอกให้ใครทำอะไรอยู่ในภาพนี้นะครับ อ่า เช่นอันแรกเนี่ยนะครับ อ่า มัน มันจะมีผู้ชายชื่อ ชื่อแดนนะครับ แล้วก็ อ่า แดนพูดว่า come on นะครับ let's go to the cinema มาเถอะพวกเราไปดูหนังนะครับ it's good film อ่า หนังดีมาก อ่า you ก็บอก อืม เออ อ่า โอเค อะไรเงี้ยนะครับ เออ เออ อ่า อ่า นะครับ อ่า เราก็พูดเรื่องนี้ว่าผู้ชายคนนี้คือแดนใช่ไหมครับ แดน persuade me นะครับ แดนชวนฉัน to go to the cinema นะครับ ให้ไปดูหนังนะครับ อ่านี่เขาก็ทำให้แล้วนะครับ ถัดมาอ่าข้อสองเดี๋ยวผมผมพิมพ์โจทย์บางส่วนไว้แล้วเดี๋ยวผมเอาขึ้นมาเลยนะครับ ข้อสองเนี่ยมีเรากับผู้หญิงคนหนึ่งเนาะเราถามว่า where's the station สถานีอยู่ไหนนะครับผู้หญิงคนนี้บอกว่า turn left after the bridge นะครับเลี้ยวซ้ายนะครับหลังจากข้ามสะพานไปนะครับเราก็เขียนในกรณีนี้ว่า I wanted to get to the station นะครับฉันต้องการไปที่สถานี A woman told me นะครับผู้หญิงบอกฉันว่า told นะครับมีบอกให้บอกให้ฉันทำอะไรครับ turn left after the, the bridge นะครับครับผู้หญิงบอกให้ฉันเลี้ยวซ้ายครับหลังจากข้ามสะพานไป ถัดมาข้อสามนะครับมามาดูนะฮะอันนี้มีเบนกับเราใช่ไหมเบนบอก I'm not very well นะครับผมไม่ค่อยสบายเราแนะนำว่า you should go to the doctor นะครับคุณควรไปหาหมอนะครับ เราเขียนถึงสถานการณ์นี้ว่า Ben wasn't well นะครับเบนไม่สบาย I advise ฉันให้คำแนะนำนะครับใครที่ถูกแนะนำก็คือเบนนะครับในที่นี้เราอาจจะใช้คำว่า him ก็ได้ I advise him ให้ทำอะไรครับ to go to the doctor นะครับผมแนะนำให้เขาไปหาหมอ ถัดมาข้อสี่นะครับมีลอร่ากับเรานะครับลอร่าบอกว่า can I uh, can you help me คุณช่วยฉันได้ไหมนะครับเราเขียนถึงเรื่องนี้ว่า Laura had a lot of luggage ลอร่ามีสัมภาระเยอะมากนะครับ she asked เธอขอให้อะไรครับ she asked me นะครับให้ทำอะไรครับ to help her นะครับเธอขอให้ฉันช่วยเธอนะครับข้อห้านะครับอ่าข้อห้าพอมีมีพื้นที่ไหมมันพื้นที่ไม่ค่อยจะพอนะครับอ่ะก็เอาแบบนี้ไปก่อนเอาสิ่งที่ผมพิมพ์ไว้มาก่อน เขาบอกว่ามีเรากับทอมนะครับ เราพูดกับทอมว่า I'm busy now นะครับ ฉันยุ่งอยู่ตอนนี้ come back in ten minutes come back in ten minutes คือมาใหม่ในอีกสิบอีกสิบนาทีมาใหม่นะครับเราก็พูดถึงกรณีนี้ว่า I was too busy to talk to Tom นะครับ ฉันยุ่งเกินไปที่จะคุยกับทอมนะครับ I told ฉันบอกนะครับจุดจุดจุดก็คือ I told him ฉันบอกเขา to ให้ทำอะไรครับ come อ่า come back ไม่ใช่ came นะอ่า come back อ่ามันอยู่หลัง to มันต้องเป็น infinitive come back in ten minutes นะครับข้อหกนะครับเรื่องของเรากับพอลนะครับ เราพูดกับพอลว่า can I use your phone นะครับพอบอก of course ได้เลยนะครับ ก็คืออขอใช้โทรศัพท์พอลนะครับ ข้อหกนะครับ I want to make a phone call คำว่า make a phone call ก็คือโทรศัพท์นั่นเองนะครับพอล let นะครับพอลอนุญาตนะครับ อนุญาตใครอนุญาตฉันนะครับ ให้ทำอะไรครับ to use นะครับ his phone อพออนุญาตให้ฉันใช้โทรศัพท์เขานะครับอ่าถัดมาข้อเจ็ดนะครับระหว่างเรากับซูนะครับ เราบอกซูว่า don't phone me before eight o'clock อ่าอย่าโทรอย่าโทรมาก่อนแปดโมงนะครับ หรือก่อนสองทุ่มนะครับ don't phone อ่าไม่รู้ตอนอ่าแปดโมงหรือสองทุ่มก็แล้วแต่นะครับอ่าทีนี้นะครับอ่า Sue is going to call me later to Sue จะโทรหาผมในภายหลังนะครับอ่าผมเราบอกเธอว่านะครับ I told her อ่าบอกเธอว่าจะทำอะไรครับอ่า not ครับ to phone before eight o'clock อ่าเหมือนกับเป็นน่าจะเป็นสองทุ่มนะลักษณะว่าอย่าโทรมาก่อนสองทุ่มนะครับ อาจจะไม่ว่างอ่า not to phone นะครับ told her อ่า told her not to phone ครับ บอกเธอว่าอย่าโทรมาก่อนสองทุ่มอ่าถัดมาข้อแปดข้อสุดท้ายนะครับ เป็นเรื่องของอ่า เราคุยกับเอมมี่อยู่นะครับ เราถามเธอว่า do you play the piano เธอบอกว่า yes คุณเล่นเปียโนไหม yes นะครับ My mother taught me นะครับ แม่บอกแม่สอนฉัน taught นะครับ เราเขียนถึงนี้ว่า Amy's mother นะครับ แม่ของเอมมี่นะครับ taught สอนใครครับ สอนเธอนะครับ ให้ทำอะไรครับ to play the piano นะครับอันนี้ก็จบไปนะครับ ครับสำหรับวิดีโอคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ Thank you, goodbye.